หนังสือเรื่องชีวประวัติของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนครปฐมหรือพระราชธรรมาภรณ์เงิน จันทสุวัณโณนี้ ข้าพเจ้าเขียนเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2529 หลังจากเกษียณอายุราชการแล้ว อยู่บ้านมีเวลาว่าง จึงเขียนขึ้นเพื่อบูชาพระคุณของหลวงพ่อพระอุปัชฌาย์เป็นการศึกษาธรรมะไปด้วย การเขียนประวัติพระอริยสงฆ์เป็นการเขียนเพื่อปฏิบัติบูชาพระสุปฏิปันโน พระผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ปฏิบัติเหมาะสมแก่พระอริยสงฆ์ พระอุชุปฏิปันโน พระผู้ปฏิบัติตรงตามทุกอิริยาบถ เดิน ยืน นั่ง นอน เหยียด คู้ เหลียวมอง พูด ฉัน ขบเคี้ยว เป็นพระญายปฏิปันโน พระผู้ปฏิบัติด้วยความรู้ตัวทั่วพร้อมทุกขณะจิต พระสามีจิปฏิปันโน พระผู้ปฏิบัติด้วยจิตจงรักภักดีต่อพระพุทธเจ้าอย่างมอบกายถวายชีวิต ไม่กลัวอดอยาก ไม่กลัวลำบาก ไม่กลัวตาย หลวงพ่อเงินเป็นพระอริยสงฆ์ตามบทสรรเสริญพระอริยสงฆ์ที่กล่าวไว้ในบทสุปฏิปันโน ไม่ขาดตกบกพร่องเลย จึงไม่ต้องสงสัยว่าพระราชธรรมาภรณ์หลวงพ่อเงินเป็นพระอริยสงฆ์หรือเปล่า ท่านเป็นพระอริยสงฆ์แน่นอน แต่จะเป็นชั้นไหนเท่านั้นที่เราไม่รู้ ว่าท่านเป็นพระโสดาบันหรือพระสกิทาคามีบุคคล เราไม่รู้ ข้าพเจ้าเขียนเรื่องนี้จบเมื่อวันที่ 4 มีนาคม พ.ศ. 2529 ใช้เวลา1 เดือนเท่านั้น ทั้งนี้เขียนอย่างรวบรัด เนื่องจากประวัติโดยพิสดารนั้น นายชื่นทักษิณานุกูล ลูกบุญธรรมของหลวงพ่อได้เขียนไว้แล้ว ตั้งแต่พ.ศ. 2506 ชื่อหนังสือนั้นว่า หลวงพ่อเงิน เทพเจ้าแห่งดอนยายหอม หนังสือเล่มนี้ส่วนใหญ่ได้มาจากเรื่องนายชื่นทักษิณานุกูลเขียนไว้ เพราะนายชื่นเป็นอันเตวาสิก ศิษย์ก้นกุฏิ รู้อะไรเกี่ยวกับหลวงพ่อโดยละเอียด ส่วนข้าพเจ้าเป็นพาหิระวาสิก ศิษย์ภายนอกที่หลวงพ่อบวชให้เท่านั้น บวชแล้วก็ไปอยู่เสียที่วัดห้วยจระเข้ ไม่ได้อยู่กับหลวงพ่อโดยใกล้ชิดเหมือนนายชื่นทักษิณานุกูล ข้าพเจ้าเป็นนักเรียนร่วมชั้นกับนายชื่นทักษิณานุกูลที่โรงเรียนพระประถมวิทยาลัยอย่างหนึ่ง และบัดนี้นายชื่นทักษิณานุกูลก็ล่วงลับไปนานแล้ว จึงไม่ต้องขออนุญาตคัดลอกเอาเรื่องของเขามาเขียนใหม่ในคราวนี้ เรามีจุดประสงค์ร่วมกัน คือเขียนเพื่อเผยแพร่เกียรติคุณครูอาจารย์ให้โลกรู้ นายชื่นคงจะอนุโมทนาด้วย เขียนเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้นาน ไม่กล้าพิมพ์เผยแพร่ กลัวจะขาดทุนเปล่า เพราะมีคนคัดลอกเอาไปเขียนกันหลายหนหลายครั้งแล้ว จนกระทั่งเมื่อพ.ศ.
2532 ฝันเห็นหลวงพ่อเงินยืนอยู่บนภูเขา ข้าพเจ้ากำลังเดินขึ้นไปหาท่าน แต่ไม่กล้าขึ้นไปถึงท่าน กลัวตกภูเขา ดูเหมือนจะเป็นปริศนาธรรมที่ท่านมาเตือนให้พิมพ์เรื่องนี้ออกเผยแพร่ เมื่อรู้สึกว่าเป็นหนี้ที่ยังมิได้ชดใช้ท่าน จึงได้พิมพ์เรื่องนี้เผยแพร่ในครั้งนี้ ท่านผู้ใดอ่านแล้วไม่จุใจ อยากจะทราบรายละเอียด ขอให้อ่านจากเรื่องหลวงพ่อเงิน เทพเจ้าแห่งดอนยายหอม มีอยู่ที่หอสมุดวัดดอนยายหอม หรือตามร้านหนังสือเก่าคงมีเหลืออยู่บ้าง เทพ สุนทรศารทูล 10 สิงหาคม 2534